สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ได้เลยค่ะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกรกฎท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะสำหรับท่านใดค่ะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรก หากท่านเกิดในลัคนากรกฎท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะชาวราศีกรกฎทุกท่านคะในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าธันวาคมดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างมารับฟังกันเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะ และจะบอกด้วยนะคะว่าท่านสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้หรือไม่ในช่วงระยะเวลานี้หากมีโชคลาภโชคลาภของท่านจะมาจากทิศทางใดบ้างเรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกต้องขอเรียนตามตรงนะคะชาวราศีกรกฎช่วงนี้การงานของท่านนั้นค่อนข้างที่จะยุ่งและวุ่นวายพอสมควรค่ะหากท่านคิดว่าคงจะไม่มีอะไรให้ท่านรับผิดชอบมากมายในช่วงเดือนธันวาคมหรือว่าช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะทำงานแบบสบายสบายบอกเลยค่ะว่าท่านคิดผิดจะมีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้น ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของท่านจะเพิ่มขึ้นค่ะ งานที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ทำกลับได้ทำ มีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบช่วงนี้ให้ท่านสังเกตตัวท่านเองดูก็ได้นะคะท่านจะดูยุ่งๆไม่ค่อยได้หยุดพักต่อให้เป็นวันหยุดอยู่บ้านท่านก็จะทำนั่นทำนี่ตลอดทั้งวันเป็นช่วงที่งานยุ่งชีพจรลงเท้าอีกต่างหากเดินทางบ่อยค่ะจึงการติดต่อนัดหมายพูดคุยเรื่องที่สำคัญสำคัญบ่อยขึ้น บางท่านจะยุ่งอยู่กับการดำเนินการเรื่องมรดกทรัพย์สินบ้านรถที่ดินหรือเตรียมตัวยื่นเรื่องเพื่อเปิดบริษัทเปิดกิจการไปทำงานต่างประเทศหรือศึกษาต่อต่างประเทศบางท่านก็กำลังเตรียมตัวเพื่อเริ่มทำบางสิ่งบางอย่างในเร็วๆนี้เป็นช่วงที่ท่านกำลังจะเตรียมตัวยุ่งพอสมควรช่วงนี้งานหนักเหนื่อยกายเหนื่อยใจใช้ความคิดเยอะคิดทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว มีดวงได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ เช่นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ มีดวงได้แก้ไขเหตุการณ์ เฉพาะหน้าจะได้แก้ไขกับปัญหา ที่คนอื่นทำผิดพลาด แต่ว่าท่านจะสามารถแก้ไขกับปัญหาต่างๆได้ในที่สุด งานจะมีข่าวดีนะคะ ปัญหาที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมา ท่านจะแก้ไขได้ในช่วงนี้ค่ะ การงานเหนื่อยนะคะ แต่ก็ถือว่าท่านรับได้ งานไม่ถึงขั้นทำไม่ทัน ชาวราศีกรกฎท่านทำงานเก่ง ปัญญาเปิดไหวพริบและไอเดียค่อนข้างที่จะโดดเด่น มีดวงได้แก้ไขกับเหตุการณ์เฉพาะหน้า และท่านจะแก้ไขได้ทันเวลาค่ะ ช่วงนี้ท่านแก้ไขกับปัญหาเก่งแต่พึ่งพาใครไม่ค่อยจะได้ ทำเองจะสำเร็จและผลงานออกมาเป็นที่น่าพอใจ ทำงานไปปาดเหงื่อไปค่ะ ท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ ช่วงนี้นะคะ ท่านมักจะได้สัมผัสกับงานยากงานหิน และที่สำคัญ มักจะเจอกับลูกค้าที่กวนๆค่อนข้างบ่อย จะรับงานจากลูกค้าช่วงนี้ดูให้ดีๆนะคะ ระวังจะเจองานแอบซ่อนมาด้วยปัญหาเจอลูกค้าเจ้าเล่ห์นะคะ ระวังรายรับจะไม่คุ้มค่าเหนื่อย และเวลาในการทำงานของท่านก็จะเพิ่มขึ้นสำหรับต่องานในบางครั้งนะคะ โดยที่ท่านเองก็คาดไม่ถึง ให้ระมัดระวังนะคะสำหรับการรับงาน ท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ เป็นช่วงที่ท่านจะต้องระมัดระวังคนให้มากๆ อย่าเชื่อ อย่าเชื่อใจใครมาก อย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไป หากมีลูกน้องบริวารนะคะ ถ้าจะมอบหมายงานที่สำคัญ หรือว่าจะให้ใครเป็นตัวแทนท่าน บุคคลคนนั้นจะต้องเป็นคนที่มีฝีมือจริงๆ ท่านจะได้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นในภายหลัง เป็นช่วงที่คนรอบข้างนึกถึง ท่านจะได้ช่วยเหลือใครบางคนไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง และเดินทางบ่อยขึ้นนะคะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้การเงินของท่านดีขึ้นนะคะ บางท่านรายรับเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะท่านใดที่ทำมาค้าขาย ช่วงนี้ขายดี มีผลกำไรพิเศษพิเศษ แต่ก็ต้องแลกกับการที่ท่านไม่ค่อยได้หยุดพัก ขายไปวางแผนการขายไปค่ะ บางท่านจะมีรายรับแบบแปลกๆเข้ามาด้วยนะคะ ซึ่งเป็นรายรับที่นานๆท่านจะได้มา มีดวงได้เงินจากช่องทางใหม่ๆค่ะ ซึ่งท่านยังไม่เคยได้มาก่อน เงินบางอย่างไม่คิดว่าจะได้กลับได้มานะคะ มีดวงได้เงินพิเศษค่ะ มาที่ภาระค่าใช้จ่ายของท่านกันบ้าง ช่วงนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายของท่านมักจะหมดเงินไปกับเรื่องราวภายในบ้านและบุคคลภายในบ้าน จะมีเหตุให้ท่านต้องหมดเงินไปกับบ้านและรถ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง เช่นตกแต่งบ้านใหม่ซื้อของเข้าบ้านเพิ่มเติมตกแต่งสวน จะมีเหตุให้ท่านหมดเงินไปกับรถ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งด้วยเช่นเดียวกัน บางท่านก็รถเสียรถพัง หรือว่าบางท่านก็แต่งรถนะคะ หมดเงินไปกับการเดินทางไปนั่นมานี่ หมดเงินไปกับการพบปะสังสรรค์ออกงานสังคม ซื้อของให้คนที่ท่านรักและเคารพ หรือจะมีใครบางคนที่ท่านรู้จักเขาเดือดร้อนเรื่องเงินเงินทองทอง ท่านจะอาสายื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ เพราะว่าเป็นคนใกล้ชิดเป็นคนที่ท่านนั้น สงสารและเมตตาเรื่อยมานั่นเองนะคะและจะมีคนที่ท่านรู้จักบางคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านเรื่องเงินเงินทองทองด้วยเช่นเดียวกันค่ะฉะนั้นในช่วงนี้ขอให้ท่านนั้นมีสติในการช่วยเหลือไม่ไหวห้ามฝืนเด็ดขาดระวังจะเดือดร้อนเพราะช่วยเหลือคนอื่นนะคะช่วงนี้รายจ่ายเข้ามารัวๆเลยทีเดียวค่ะขอให้ท่านมีสติในการใช้เงินนะคะชาวราศีกรกฎคิดสักนิดก่อนที่จะซื้ออะไรในช่วงระยะเวลานี้อย่าใช้จ่ายตามใจตัวเองมากนักเพราะว่ารายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเยอะมากบางอย่างท่านต้องจ่ายเพิ่มไม่คิดว่าจะได้ซื้อกลับได้ซื้อแต่ว่าในมุมดีๆด้านการเงินนะคะหากท่านติดขัดมีปัญหาจะแก้ไขได้มีคนช่วยเหลือ support ด้านการเงินบริหารจัดการกับรายจ่ายทั้งเก่าและใหม่ได้แต่ท่านค่อนข้างเหนื่อยพอสมควรนะคะ เหนื่อยกับการทำงานหาเงินเหนื่อยกับการหมุนเงินกว่าจะได้เงินมาท่านต้องเหนื่อยกว่าคนอื่นพยายามมากกว่าคนอื่นมีข่าวดีๆเกิดขึ้นไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะคะในช่วงระยะเวลานี้ท่านมีดวงจะได้สิ่งของบางอย่างที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ คนที่อายุน้อยกว่าหรือลูกน้องบริวารจะทำให้ท่านเป็นห่วงและสร้างปัญหาทำให้ท่านต้องหงุดหงิดโมโหหรือคิดมากวิตกกังวลหรือว่าเสียเงินเสียทองเสียผลประโยชน์ฉะนั้นอย่าได้ประมาทนะคะไม่เหมาะแก่การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะชาวราศีกรกฎเลี่ยงได้เลี่ยงหากเลี่ยงไม่ได้ก็เสี่ยงให้น้อยลงนะคะมาที่ความรักของท่านกันบ้างคนโสดช่วงนี้หากท่านเปิดใจค่ะจะมีคนใหม่ๆเข้ามาเป็นช่วงที่มีเสน่ห์ดึงดูดคนให้เข้าหาหากท่านถูกชะตาอยากจะพูดคุยด้วยขอให้ท่านเช็คดูประวัติของเขาให้ดีๆก่อนนะคะเพราะคนที่เข้ามาในช่วงนี้ไว้ใจไม่ค่อยได้มักจะเป็นคนที่มีเบื้องลึกเบื้องหลังปิดซ่อนความลับบางอย่างเอาไว้ไม่ให้ท่านรู้ ส่วนท่านใดที่มีคู่หรือมีครอบครัวแล้วช่วงนี้อะไรที่ปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านนะคะอย่าเก็บมาใส่ใจที่สำคัญช่วงนี้ท่านจะเป็นยาใจที่ดีของคู่ครองพยายามถามไถ่คู่ครองบ่อยๆนะคะปัญหาบางปัญหาท่านจะช่วยเหลือคู่ครองได้ฉะนั้นในช่วงนี้นะคะรักกันไว้นะคะใจเย็นๆอย่าหัวร้อนมาที่การทำบุญของท่านกันบ้างค่ะช่วงนี้นะคะหากท่าน อยากจะทำบุญนะคะแนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือเช่นช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยากไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ช่วยเหลือคนที่เจ็บป่วย ช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยและไม่มีคนดูแลหากมีโอกาสได้เข้าวัดทำบุญก็แนะนำนะคะบริจาคเงินชำระหนี้สงฆ์บริจาคค่าน้ำค่าไฟและอย่าลืมเติมน้ำมันตะเกียงทุกครั้งนะคะค่ะขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ